กัปปะแคเพอร์อสุรกายแม่น้ำญี่ปุ่นกัปปะแคเพอร์เป็นหนึ่งในอสุรกายหรือโยไคที่มีชื่อเสียงที่สุดของญี่ปุ่น พวกมันเป็นภูตผีแห่งแม่น้ำ และลำธารมีพฤติกรรมที่หลากหลาย ตั้งแต่ขี้เล่นไปจนถึงอันตรายขึ้นอยู่กับเรื่องเล่าของแต่ละพื้นที่ลักษณะของกัปปะกัปปะมีรูปร่างคล้ายมนุษย์เด็กหรือลิงตัวเล็กๆ ที่มีผิวเป็นเกล็ดสีเขียวเหมือนเต่า และมีเท้าที่เป็นพังผืดเหมือนกบศีรษะของมันมีจานเว้าแบน ซึ่งเต็มไปด้วยน้ำเชื่อกันว่าน้ำในจานนี้เป็นแหล่งพลังงานสำคัญหากน้ำแห้งไปหรือถูกเทออกกัปปะจะอ่อน แรงจนถึงขั้นเสียชีวิตพฤติกรรมของกัปปะกัปปะมีนิสัยที่แตกต่างกันไปบางตำนานกล่าวว่า มันเป็นเพื่อนเล่นของเด็กๆ และช่วยเหลือชาวบ้านแต่บางเรื่องเล่ากลับบรรยายว่ามันเป็นปีศาจร้ายที่ลักพาตัวเด็ก และดึงมนุษย์ลงไปในน้ำเพื่อดูดกินอ ชิริโคดามะ หรืออวัยวะลึกลับที่เชื่อว่ามีอยู่ภายในทวารหนักของมนุษย์อย่างไรก็ตามกัปปะถือเป็นโยไคที่มีมารยาทสูงถ้าหากมีคนโค้งคำนับให้มันจะต้องโค้งตอบและหากน้ำในจานบนหัวมันหกกัปปะจะอ่อนแอ และสามารถถูกปราบได้วิธีป้องกันตัวจากกัปปะโค้งคำนับกัปปะจะต้องโค้งตอบตามมารยาททำให้น้ำในจานบนหัวมันหกและมันจะ หมดพลัง มอบแตงกวากัปปะชอบแตงกวามาก และบางครั้งสามารถทำสัญญาไมตรีกับมันได้ โดยการมอบแตงกวาที่สลักชื่อของตนเอง ให้ออกห่างจากแม่น้ำ เนื่องจากกัปปะอาศัยอยู่ในแม่น้ำการอยู่ห่างจากแหล่งน้ำ จะช่วยลดโอกาสในการพบเจอมันความเชื่อและวัฒนธรรม ร่วมสมัยแม้ว่าในปัจจุบันกัปปะจะถูกมองว่าเป็นตัวละครที่เป็นมิตร ในวัฒนธรรมสมัยนิยมของญี่ปุ่น เช่นในอนิเมะมังงะและเกมต่างๆ แต่ชาวบ้านบางแห่งยังคงมีความเชื่อเกี่ยวกับกัปปะและบางศาลเจ้ายังมีการถวายแตงกวาให้แก่กัปปะเพื่อความเป็นสิริมงคล กัปปะเป็นหนึ่งในตำนานที่แสดงถึงความเชื่อของชาวญี่ปุ่นที่เกี่ยวข้องกับน้ำและธรรมชาติ ทั้งในแง่ของความน่ากลัวและความเคารพต่อสิ่งแวดล้อม